มันเริ่มมีการระดมทุนแบบแปลกๆเกิดขึ้นนะครับในบางบริษัท ฟองสบู่มันกำลังจะกำลังเบ่งบาน และในอนาคตมันแตกไหมแตกแน่ ตอนที่กำลังจะเบ่งบานคุณก็นั่งทำสงสัยกับมันใช่ไหม เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ไม่เข้าดีกว่า แต่พอมันเบ่งบานไว้คุณไปเข้าตอนมันเบ่ง คุณก็โดนเลย ถ้าในกลุ่ม เจ็ด นางฟ้าเราอาจจะมีแค่การเริ่มโคร่วมกันนะครับ อ่า OpenAI จะไปใช้ชิปนะฮะของ เอ เอ็ม ดี NVIDIA จะไปจอยกับอันนู้น จะไปจอยกับอันนี้นะครับ อันนี้อาจจะเริ่มมีความผิดปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม อีพวก Mag เซเว่น เนี่ยเริ่มแล้ว ไม่ได้ใช้เงินตัวเอง ออกหุ้นกู้แปลกๆ
ค่ะ
มีเรื่องของการเป็นพวกหุ้นกู้แปรสิทธิ์ต่างๆ หรือมีการทำแบบพวกไม เอ่อ ตัว Michael Saylor ก็ได้ของ Seiji ก็ได้ โอ้โห ถ้าทำอะไรแบบนั้นเยอะๆนี่ก็ใกล้แล้วแหละ อย่างที่บอกทุกอย่างมันกำลังเริ่มเบ่งบาน ว่าเพราะว่าเขาเริ่มลงทุนไขว้กัน สิ่งที่เขากำลังจะต้องทำมากกว่านี้ก็คือรอดูผลลัพธ์ ซึ่งผลลัพธ์มันจะดีในช่วงแรก พอผลลัพธ์ดีปุ๊บยิ่งทำ
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งเป็นแฟชั่น ยิ่งเป็นเทรนด์ให้คนอื่นทำตาม เมื่อเป็นที่แพร่หลายในวงกว้างเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
อืม ค่ะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ส่วนเรื่องที่กลัวเรื่องของ valuation ของพวกหุ้นเทคของพวกสาย เอ ไอ เนี่ยยังมีน้ำหนักกับตลาดอยู่ไหมคะพี่ปิงคะมันยังกลับมาหลอนมาทุบตลาดได้อีกไหม
อา คือมันไม่จำเป็นว่า valuation คุณแพงแล้วคุณจะต้องโดนทุบคุณกีตาร์ แต่มันจะเป็นอย่างที่คุณเห็นคือโดนเบรกเฉยๆ คือขึ้นต่อไม่ได้ เคลียร์ไหม อ่ะ อะไรที่แพง อะไรที่ฮะ สิ่งที่เราได้เห็นคือมันไม่ได้โดนทุบ มันแค่โดนเบรก อ่ะ แล้วถ้ามันจะไปต่อมันจะจะไปด้วยอะไร เขาก็เลยมองว่ามันน่าจะไปด้วยพวก อี พี เอส growth แรงๆ นะครับ ไปด้วยพวกที่มันยัง laggard นะ กลุ่มที่ laggard แล้วเขาคิดว่าจะเป็นตัวนำในปีหน้า แล้วมันจะเป็นอะไรที่มันสำหรับนักเทรดในเมืองไทยนะ เออ นักเทรดในเมืองไทยชอบหาหุ้นแปลกๆในอเมริกาเล่นน่ะ
ค่ะ
ปีหน้าน่าจะ work ก็คือพวกบรรดาพวกหุ้นในพวก Russell สองพัน นะครับ ใน เอส แอนด์ พี ที่มันเป็น Mid Cap ซึ่งตอนนี้ valuation มันไม่ได้เดือดมากนักเนี่ย เออ ดูได้จาก พี อี ที่มันก็อยู่บริเวณค่าเฉลี่ยของตัวมันเองในรอบ ยี่สิบ ปี มันไม่ได้เหมือนพวก เทค ที่นู่นเลยติดขอบเพดานบนของ พี อี ตัวมันไม่ใช่นะครับ พวก Mid Cap ใน เอส แอนด์ พี ใน Russell สองพัน เนี่ย เฮ้ย มันยังถูกอยู่ ในขณะเดียวกัน อี พี เอส growth ปีหน้าแรงกว่า ภาพใหญ่ของ เอ่อ เอส แอนด์ พี รวมไปถึงพวก พวก Large Cap พวกหุ้นใหญ่อีกนะครับ อี พี เอส growth ดีกว่า laggard มากกว่า ก็น่าจะเป็นตัวที่นำขึ้นมาได้ เห็นไหม คือคำว่า valuation แพงมันจะแค่ถูกเบรกอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องแตกไง ถูกเปล่า หุ้นแพงก็ ก็ ก็ลดความแพงก็อาจจะอยู่นิ่ง ๆ หรือซึมลง แต่ตลาดมันถูกขับเคลื่อนด้วยตัวอื่นนะครับ
ค่ะ แล้ว เอ่อ ตัวที่เป็นความกลัวเรื่อง Bubble นะคะ มันยังมีอยู่ในบางจุดบ้างไหมนะคะ จุดไหนที่มันบอกค่ะพี่ปิงว่ามันแพงเกินไปจนถึงกระทั่งจุดที่มันเป็นภาวะโป่งพองหรือภาวะฟองสบู่แล้ว
ก็เหมือนเดิม เรื่องเดิมก็คือเรื่อง CAPEX อ่า การลงทุนที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปยุ่งนะครับ ไปขยายการลงทุนจนเกินตัวมาก ๆ นะครับ ก็เป็นความเสี่ยง เหมือนอย่างที่เราได้เห็น <chuckles> หลาย ๆ กิจการในบ้านเรา เหมือนอย่างที่คุณเห็นคุณนานาก็ได้ อ่า ถ้าคุณนึกภาพไม่ออก คุณนึกภาพคุณนานา เห็นเปล่า ขยายธุรกิจนะครับ ทำกรอบใหญ่ แต่ไม่ได้ใช้เงินตัวเองไง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปใช้เงินคนอื่นมา แล้วปรากฏว่ามันไม่ออกดอกออกผลที่ดี มันก็จะบึ้มขึ้นมา ปัจจุบันเนี่ยเขาก็เอา CAPEX เทียบกับตัว เอ่อ ซี เอฟ โอ นะครับ Cash Flow from Operation เนี่ย มันยังไม่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะคุณกีตาร์
อืม ค่ะ
ก็ ก็เป็นอันชัดว่าเฉลี่ยโดยบริษัทโดยส่วนใหญ่ใน โดยเฉพาะพวกเทคเนี่ย มันยังใช้กระแสเงินสดจากการกิจกรรมการดำเนินงานอยู่ มันยังไม่ได้ไปกะ ไปถึงพวกกระแสเงินสดจากกิจกรรมการจัดหาเงินนะครับ
อา
แต่ว่าก็เริ่มมีกลิ่นไม่ดีนะ มันเริ่มมีการระดมทุนแบบแปลก ๆ เกิดขึ้นนะครับในบางบริษัทนะครับ ก็จับตัวเลขไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วแหละ นะ คือแปลว่าฟองสบู่มันกำลังจะ กำลังเบ่งบาน และในอนาคตมันแตกไหม แตกแน่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ย้ำอีกทีหนึ่งนะ มันแตกไหม มันแตกแน่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ อืม มันกำลังจะเบ่งบานอะ แล้วการ ตอนที่กำลังจะเบ่งบาน คุณก็นั่งทำสงสัยกับมันใช่ไหม เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า ไม่เข้าดีกว่า แต่พอมันเบ่งบานเว้ย คุณไปเข้าตอนมันเบ่ง คุณก็โดนเลย อืม
ที่พี่ปิงพูดว่ากลิ่นไม่ดีหรือว่ามันเริ่มมีการ เอ่อ ใช้การหาเงินหรือว่าระดมทุนที่มัน มันผิดปกติเนี่ย อ่า พอจะแชร์ได้ไหมคะ มันคือรูปแบบไหน มันคือบริษัทไหนที่เราต้องระวัง
ก็จริง ๆ แล้วผมอะจำชื่อบริษัทไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไป list รายชื่อมาแล้วคุยกันครั้งหน้า จำไม่ได้จริง ๆ นะครับ แต่มันยังไม่ ยังดีที่ไม่ใช่เป็นพวก เอ่อ Amazon Alphabet นะ Apple พวกนี้มันยังใช้เงินตัวเอง
ไม่ใช่แม็กเซเว่น ค่ะ
อะไรนะครับ
ไม่ใช่ แม็กเซเว่น ไม่ใช่ในกลุ่มเจ็ดนางฟ้า
อา ยัง ยังไม่ขนาดนั้นนะครับ ถ้าเราจะมีอะไรเสียว ๆ เราก็ ถ้าในกลุ่ม เจ็ด นางฟ้า เราอาจจะมีแค่การเริ่ม โค ร่วมกัน นะครับ อ่า OpenAI จะไปใช้ชิปนะครับของ เอ เอ็ม ดี Nvidia จะไปจอยกับอันนู้น จะไปจอยกับอันนี้นะครับ อันนี้อาจจะเริ่มมีความผิดปกตินะครับ การระดมทุนแปลก ๆ อาจจะเป็นการระดมทุนจากข้างนอก อ่า บริษัทนอก เอ่อ แม็กเซเว่น มากกว่านะครับ เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมาหามา มันเริ่มมีกลิ่นเฉย ๆ นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอีพวก แม็กเซเว่น เนี่ยเริ่มแล้ว ไม่ได้ใช้เงินตัวเอง ออกหุ้นกู้แปลก
ค่ะ
ๆ นะครับ มีเรื่องของการเป็นพวกหุ้นกุ้นแปรสิทธิ์ต่าง ๆ นะครับ หรือมีการทำแบบพวกไม เอ่อ ตัว Michael Saylor ก็ได้ ของ Sage ก็ได้ โอ้โฮ ถ้าทำอะไรแบบนั้นเยอะ ๆ นี่ก็ใกล้แล้วแหละ นะครับ แต่ปัจจุบันมันยัง มันยัง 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 มันยังไม่ได้เห็นภาพนั้นนะครับ
ค่ะ ส่วนที่เขาลงทุนกันเป็นวง loop เนี่ย ที่เป็น Circular Investment เป็น เอ่อ การลงทุนแบบไขว้กันเนี่ย อันนี้มันถือว่าซับซ้อน หรือว่าคือมันผิดปกติแล้วหรือยังคะพี่ปิง
เริ่มแล้ว ผมใช้คำว่าเริ่มแล้ว อย่างที่บอกทุกอย่างมันกำลังเริ่มเบ่งบาน ว่า เพราะว่าเขาเริ่มลงทุนไขว้กัน สิ่งที่เขากำลังจะต้องทำมากกว่านี้ ก็คือรอดูผลลัพธ์ ซึ่งผลลัพธ์มันจะดีในช่วงแรก พอผลลัพธ์ดีปุ๊บ
ค่ะ
ยิ่งทำแล้วก็ยิ่งเป็นแฟชั่น ยิ่งเป็น trend ให้คนอื่นทำตาม อ่า เมื่อเป็นที่แพร่หลายในวงกว้างเมื่อไหร่
อืม
ก็เมื่อนั้นแหละนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ คือแสดงว่า best case ของการลงทุนแบบเป็นวง loop ไขว้กันเนี่ย คือถ้ามันมีเงินเข้ามาจากข้างนอก คือถ้าช่วยกันโต มีดึงรายได้เข้ามาเนี่ย มันไม่เป็นปัญหาถูกไหม คือมันไม่ได้เป็นปัญหาที่ตัวรูปแบบของการระดมทุน
ใช่ครับ
แต่ว่ามันเป็นปัญหาว่า คือถ้าเกิด อ่า วงนี้เนี่ยมีใครสักใคร คนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่มีรายได้เข้ามาแบบที่คาดเอาไว้
อา ก็จะเริ่มแล้ว ก็จะเริ่มแล้ว มันก็จะนำมาซึ่งการลงทุนที่น้อยลง ผลลัพธ์แย่ลงนะครับ ผมถึงได้บอกว่า ถ้านึกภาพไม่ออกก็นึกภาพลิเวอร์พูล นึกภาพคุณนานาไว้เยอะ ๆ คุณจะเข้าใจเรื่องนี้นะครับ นึกภาพ เจ เค เอ็น ก็ได้ เออ มันก็จะอย่างงั้นน่ะ อารมณ์นั้นน่ะ อืม
โอเคค่ะ อันนั้นเป็นความเสี่ยงที่เราต้องระมัดระวังนะคะ กลับมาที่มุมพี่ปิงที่บอกว่า
อุ๊ย พอพูดถึงเรื่องเจ
Santa Rally ปีนี้ยังจะ
เค เอ็น พอพูดถึงเรื่องเจ
ค่ะ
เค เอ็น มันเคยมีคนเอาเทปมานะ คุณแอนเขาคุยกับคุณกีตาร์นะ เออ <chuckles>
ค่ะ
ได้ดูเปล่า ได้ดูเปล่า? เออก็
ไม่ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
เออ เขาก็เอาเทปเนี่ย มีคุณกีตาร์เนี่ยแหละ จำได้เลยคุณแอนก็บอกว่า "กีตาร์เธอก็ดูสิ อย่างงี้ ๆ ๆ" <laughs> เฮ้ย เทปนี้ฮาเทป
ขนลุกเลย
อืม ๆ ๆ
โอเค <chuckles> ได้ค่ะพี่ปิง ส่วนตลาดปีหน้าอะที่พี่ปิงบอกว่าคือ ปีนี้ก่อน ปีนี้ก่อน เอาแบบที่มี Santa Rally ในช่วงปลายปีนะคะ อะไรจะเป็นตัว spark การ Rally ในช่วงที่เหลือของปีนี้
ก็อย่างที่เมื่อกี้ได้เล่าไปเลยนะครับ เล่าไปหมดแล้ว ปัจจัยหนุนนะครับ อย่างแรกสถิติมันดีนะครับ คนเคลียร์ของกันไปแล้ว ล็อก position กันไปแล้วนะครับ แล้วก็มีความคาดหวัง อี พี เอส growth ปีหน้ากันเยอะนะครับ Goldman ก็มีเรื่องหนึ่งที่น่าเล่านะ คือ Goldman Sachs เนี่ยเขาวางเป้าหมายปีหน้า เอส แอนด์ พี ไว้ที่ เจ็ดพันหกร้อย แต่ Bloomberg Consensus วางไว้แค่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ อ่า Bloomberg ให้เป้าหมายต่ำกว่า upside แค่นิดเดียวนะฮะ เอ่อ แต่ว่าแปลกมากเลย Goldman Sachs อะให้เป้าหมายสูง แต่ อี พี เอส growth แค่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ Bloomberg เนี่ยให้ Bloomberg Consensus ไม่ได้ Bloomberg เจ้าเดียวนะฮะ คือมันเขารวม Analyst ออกมาเฉลี่ย เขาให้ อี พี เอส สูงถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เออ ให้ อี พี เอส เยอะ แต่วางเป้าหมายน้อย แปลว่าอะไร แปลว่า Consensus อะ ซีเรียสเรื่อง valuation ซีเรียสว่ามันคงไปไม่ได้หรอก แม้ว่า อี พี เอส growth จะเยอะ แต่ พี อี มันก็จะได้แค่นี้แหละ ขยับขึ้นได้นิดหน่อย เห็นไหมครับ แต่ที่ Goldman Sachs เขามองว่า อี พี เอส growth โตต่ำ แต่ให้ upside เยอะๆ เพราะเขามองว่ามันจะเป็น liquidity driven น่ะ ก็คือการเคลื่อนไหว การเคลื่อนขึ้นไปด้วยสภาพคล่องที่สูง ก็เนี่ยแหละปัจจัยสำคัญคุณกีตาร์ ทำไมสภาพคล่องต้องสูง ก็ คิว ที ก็ไม่ทำแล้ว ดอกเบี้ยก็จะลงอย่างจงหนัก มีตัวอะไรครับ Fiscal Policy หนัก ๆ จากทรัมป์ เงี้ย เงินมันจะคล่องมากเลยอะ จากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วยิ่งเรื่อง Tariff อีก อ่า ถ้า Tariff เกิดบอกว่าใช้อำนาจเกิน เกินกว่าขอบเขต มันไม่ใช่แค่หุ้นอเมริกาจะวิ่งนะครับ หุ้นเอเชียก็วิ่งเยอะ บอกได้เลย โอเคไหมครับ เอ่อ ก็ประมาณนี้ อา งั้น Santa Rally มันก็เลยมีโอกาสเกิดขึ้น
แล้วคือถ้ามองทะลุไปถึงปีหน้าล่ะคะพี่ปิง สองพันยี่สิบหก ปีนี้เราเจอความปั่นป่วนมากนะคะ
ครับ
แต่ว่าคือในความผันผวนมันก็ยังมี เอ่อ ช่วงที่ลงแรงแล้วก็ขึ้นเร็วนะคะ สภาพของปีหน้านะคะ
ครับ
พี่ปิงมอง outlook ของตลาดโลกยังไงบ้างคะ
ก็ช่วง ช่วง ช่วง ช่วงแรกของปีน่าจะยังสดใสไปได้ แต่ว่าอเมริกามันจะขึ้นช้ากว่าเอเชีย อ่า โดนเรื่องของคำตัดสินของศาลนะครับ แล้วก็ภาพของการลดดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้ต่อเนื่อง อ่า มกราคมไม่ลดแล้ว อาจจะไปลดอีกทีมีนา เห็นไหมครับ ภาพลดดอกเบี้ยไม่ต่อเนื่อง แล้วก็ เอ่อ ภาพของ จี ดี พี ที่จะรายงานไตรมาส สี่ ไม่ดีนะครับ แล้วกว่าจะนั่งดูว่า เฮ้ย ผลลัพธ์จากการที่อัดฉีดเงินลงมาเพื่อกระตุ้นไตรมาส หนึ่ง เนี่ย มันก็อาจจะไปเห็นผลช่วงปลายมีนา งั้นปีหน้าเนี่ยหุ้นอเมริกาช่วง ช่วงแรกของปีมันอาจจะมึนๆน่ะ แต่หุ้นเอเชียผมว่าสดใสนะครับ
แต่ว่าคือมันจะ คือฝั่งอเมริกาเนี่ย เอ่อ จะไม่ได้ถึงขั้น จะไม่ได้ถึงขั้นวิกฤต หรือว่าคือตกหนักใช่ไหมคะพี่ปิงคะ คือจากดอกเบี้ยที่อาจจะไม่ได้ลดต่อเนื่องแล้วนะคะ จี ดี พี เขาก็จะไม่ได้
อา
growth มาก
ครับ ก็ไม่ ไม่คิดว่าจะ จะลงหนัก ดีไม่ดี มันจะขึ้นเหมือนเมื่อปี สองพันสิบเจ็ดสองพันสิบแปด ด้วย แปดเก้า ส เอ่อ เก้า เดือน สิบ เดือนติด ตอนแรกผมนึกว่าสถิตินี้จะยับแล้วนะ เดือนที่แล้วเฮ้ย
ค่ะ
มันยังพลิกเป็นบวกได้อะ โอ้โฮ พลังงานเยอะมากจริง ทรัมป์กับ Scott Bessent น่าจะ น่าจะ ไม่น่าแย่หรอก ไม่น่าจะถึงขนาด แม้ว่าจะบอกว่าหุ้นอเมริกามันจะมึน ๆ แต่ผมก็ไม่คิดว่าจะแย่ มันอาจจะเป็นโอกาสให้เราตั้งสติ แล้วก็เก็บหุ้นต่อก็ได้ และอย่าลืมพอเข้าสู่ช่วงประกาศงบ โอ้โฮ เดี๋ยวงบมันก็รายงานออกมาจะเว้าอีก
ค่ะ
Alphabet อย่างเงี้ย Amazon อย่างเงี้ย อืม
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ